นี่ครับ ทีมงานฝ่าย พาหน้าเราครับ สู้ทุกเม็ด ไม่มีเหนื่อยครับ เราจะพาท่านสู่ โครงการหมู่บ้านชัยพฤกษ์ จากหลังบ้าน จากหลังหมู่บ้านนะครับเดินทางต่อครับ เดินทางนะครับ เราจะถ่ายบ้านแถบซ้ายอย่างเดียวนะครับ ซอยยี่สิบหกครับ นี่ให้ดูซอยยี่สิบหกนะครับ ให้ไปวนบนนอกนะครับ อันนี้มันวนมันวนยากใช่ไหมเรือ มันไม่มีถอยหลังนะ ดูแต่ละบ้านนะครับ น้ำเต็มพื้นที่ สามสิบสี่ทับเก้า สามสิบสี่ทับเก้าครับ น้ำเต็มครับ ผนังผนังสวยครับบ้านนี้ผนังสวย เป็นรูปช้างแกะสลักครับ สามสิบสี่ทับยี่สิบสี่ครับ ต้องแน่ ซอยฝั่งตรงข้าม ออกจากซอยยี่สิบหกนะครับ